iPhone มีรุ่นห้ามซื้อโดยเด็ดขาด ฟังไม่ผิดนะคะ มีรุ่นนั้นจริงๆ ก่อนจะไปฟังเนี่ย อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตาม ufriend ไว้นะคะ iPhone ที่ห้ามซื้อคือ iPhone ที่แปลงบอดี้ค่ะ ข้อเสียของ iPhone ที่แปลงบอดี้คือถูกแงะแกะซ่อมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ดังนั้นมีโอกาสที่จะใช้วัสดุไม่มีคุณภาพ ซื้อใช้ไปก็ไม่คุ้มค่ะ แต่จะบอกว่าถ้าใครซื้อมาแล้วเราไม่ได้ใช้งานหนักมาก ก็อดทนใช้ไปนะคะ แต่ถ้าพังขึ้นมาเล็กไม่แนะนำให้ซ่อมค่ะ ควรจะเปลี่ยนเครื่องใหม่ดีที่สุดค่ะ ส่วนใครอยากได้ iPhone ราคาเบาๆสักเครื่อง เล็กแนะนำให้หา iPhone มือสอง สภาพนางฟ้า จากร้านที่เชื่อถือได้อย่าง ufriend ค่ะ เรามี iPhone มือสอง สภาพนางฟ้าคัดมาอย่างดี ตั้งแต่ iPhone X จนถึง iPhone สิบห้า Pro Max เลยค่ะ มีบริการซื้อสดในบางรุ่น แต่ถ้าใครงบน้อย มือสองก็ผ่อนได้ค่ะ เริ่มต้นผ่อนในราคาเบาๆ หลักพันเท่านั้น แถมรับประกันร้าน สามสิบ วันด้วยค่ะ อยากได้ iPhone ราคาเบาๆ ไม่จกตา ไม่แปลงบอดี้ ไม่ย้อมแมว ทักแชทเลยค่ะ สนใจใช้บริการอะไรกับทาง ufriend อย่าลืมทักแชทมาหาเราก่อนนะคะ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย